สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ ที่สดใส มีคนเข้ามาหาเสียงฮะ เสียงดังเลย เสียงน่าจะเข้าไมค์เรานิดหน่อย วันนี้เดี๋ยวพามาเดินเล่นด้วยแหละ พามาเดินเล่นที่ ถนน Motomachi จะพาเดินให้สุดเส้นเลย เผื่ออยากรู้ว่าถนน Motomachi นี้มีอะไรบ้าง ถ้ามีเสียง คนหาเสียงเข้าก็ขออภัยนะ เราคงไปสั่งให้เขาหยุดหาเสียงไม่ได้ นี่ ถนน Motomachi Shopping Street เดี๋ยววันนี้จะพาเดินให้สุดถนนเลย จะได้รู้ว่า ข้างในมันมีอะไรบ้าง ต้องมาวันเสาร์อาทิตย์ไม่งั้นร้านมันเปิดไม่ครบอะ Motomachi Kobe Motomachi จะพยายาม บอกให้ครบทุกร้านนะ เท่าที่ทำได้ ไป ลุย ข้ามถนน นี่ Kobe Motomachi Kobe Motomachi Walking Street ลุย เข้าจากด้านนี้ มาถึงขวามือก็ Uniqlo ก่อนเลยนะ มี Uniqlo อยู่ขวามือ ส่วนซ้ายมือมีร้านกล้อง คาเมล่านานิวะ อันนี้ก็เคยมาแล้ว มีหมดทั้งฟิล์มทั้งดิจิตอล ขึ้นไปชั้นสองนะ ของเยอะอยู่ ร้านมาซึมาโตะคิโยชิ ร้านขายยาเครื่องสำอาง คงไม่ต้องรีวิว สายญี่ปุ่นน่าจะรู้จักกันดี ร้านไหนที่ไม่รู้ก็ ขอถ่ายไว้แต่ว่าข้ามๆแล้วกันนะ ไม่รู้จักทุกร้าน คงไม่ผิดเนาะ เป็นร้านเบอร์เกอร์ปิด ซ้ายมือก็ยังมีเครื่องสำอางอีกนะ โอ้ นี่ก็ยังมีร้านปิดอยู่นะ นี่ขนาดมาวันอาทิตย์แล้วนึกว่าจะเปิดแบบครบทุกร้าน ขวามือมีช็อป Skechers ใหญ่เลย แล้วก็ร้านข้าว ด้านซ้าย Cloudy Coffee Farm ร้านนี้จะเป็นแนวแบบ ขายของเอเชียเอเชียมีพวก อาหารไทยมาม่าอะไรพวกนี้นิดหน่อยด้วยนะ บางทีก็ต้องอาจจะต้องแวะมาโดนบ้าง ถ้าจำเป็น อันนี้ร้านกระเป๋าไม่รู้จัก ขวามือมี Acid Walking ที่ปิดอ้าวปิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ เฮ้ยร้านนี้ขายน้องหมา ร้านนี้ขายน้องหมาน้องแมว โอเค เสื้อผ้า จะหนักไปทางเสื้อผ้า อันนี้ไอคอร์ส บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ข้ามไปเราไม่สนับสนุนอบายมุข เราสนับสนุนแค่เบียร์เท่านั้น เป็นร้านขายนาฬิกา แล้วก็พวกเครื่องประดับ อ่ะ สเต็ป สเต็ปก็ร้านขายรองเท้า คล้ายๆ เอ บี ซี Mart แต่ว่าสเต็ปเนี่ยมันจะมีพวกรองเท้าวิ่งด้วยนะ ไม่ได้มีแค่รองเท้าแฟชั่น ซ้ายมือเจอร้านยาอีกแล้ว โอเค ลุย ต่อ เฮ้ย ร้านแคร็กเหรอวะ ร้านแคก ไอโฟน เหรอ อันนี้ไม่รู้นะ ข้ามข้าม ร้านอาหาร ร้านแนวปลาดิบ แล้วก็มีเด็กร้องไห้ ขวามือมี ขวามือมีร้านชื่อโกเบเรดวัน อันนี้ขายเนื้อโกเบนะ อันนี้เขียนว่าโกเอมอนสปาเกตตี้ก็คงอาหารอิตาลี ซ้ายมือ นี่มีแนวเป็นคาเฟ่ เฮ้ย น่ารักดีนะ ไม่ใช่สองคนนี้นะ หมายถึงเมนูเขาน่ารักดี ออกมา ไม่ถึงสองร้อยเมตรเราเจอมาซึโมโตะอีกสาขาแล้ว งงอะดิ จะมีทำไมเยอะแยะ ขวามือ ร้านอาหาร โอเค เฮ้ย อันนี้มีร้านขนมปังคนต่อคิวเยอะเลย อาจจะดี จริงๆเส้น Motomachi เนี่ย มันจะขนานกับไชน่าทาวน์นะ เนี่ย เส้นนี้คือไชน่าทาวน์ ไว้วันที่แดดไม่แรงจะพาเดินแล้วกัน วันนี้ไม่ไหว แดดร้อนมาก มา เลยกันต่อ อืม ร้านรองเท้า ร้านเสื้อผ้า อุ้ย Oil and Vinegar น้ำมันมะกอก กับส้มสายชูเหรอ อาจจะเป็น professional ด้านนี้ ไว้ซื้อน้ำมันมะกอกกลับไปแล้วกัน อันนี้ก็ เอ บี ซี Mart รู้จักกันดีร้านขายรองเท้าแฟชั่น มีสองชั้นเลยนะ อืม เยี่ยมเยี่ยม ซ้ายเป็นคาเฟ่อีกแล้ว ไอศครีม ถัดมามีร้านผลไม้ ร้านขายผลไม้สด ตรงข้ามจะเป็นนิชิมุระโคซาเต็น ก็คือร้านกาแฟแฟรนไชส์ที่รู้จักกันดี แนววินเทจวินเทจ มีคลิปที่ไปถ่ายมาแล้วด้วยนะ ไปลองดูกันได้ กาแฟอร่อย อ่ะซ้ายมือ เจอคาเฟ่อีกแล้ว Motomachi ซันโตส ใช่สิ Motomachi ซันโตส กาแฟและอาหาร โอ้ เลย โคเมดะคอฟฟี่ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟแฟรนไชส์เหมือนกัน มีร้านขายเซมเบ้ อันนี้จิวเวลรี่เพชรพลอย แต่แน่นอนที่ญี่ปุ่นขาดไม่ได้ จับตุ๊กตา ถ่ายกันต่อ ขนมของที่ระลึกน่ารัก นี่เหมือนจะเป็น ถนนเล็กๆเดินเข้าไปได้น่าจะมี ร้านรวงอีก แต่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะถนนมันยาว เป็นร้านจิวเวลรี่เยอะจังวะ เราก็ไม่กล้าถ่ายเยอะด้วยไม่รู้ถ่ายได้ไหมพวกร้านจิวเวลรี่ เดินต่อ กลับสู่เสื้อผ้า นี่ เสื้อผ้าผู้ชาย ร้านกิโมโนยูกาตะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าชาวเกาะเหรอ ตรงต่อ อ่ะเจอคาเฟ่อีกแล้ว เนี่ยตามซอกซอยพวกนี้ก็จะมีร้านนะ ก็วันหลังละกัน วันนี้ขอแค่เดินตรงอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว อ่ะ ขวามือร้านนาฬิกา ชิโฮะ นาฬิกานำเข้า นาฬิกาญี่ปุ่นก็มี อ่ะถัดมาก็มีคาเฟ่ คาเฟ่เดอะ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 เคลียเดอะแคลร์เดอะ คลีมั้งเดอะคลีน่าจะ อ่ะ เดินเลยโทษ ร้านกล้อง คาเมรา โนะ คาซึมิโดะ เฮ้ยขอโฉบดูเมนูหน่อยนะ เออ มีสปาเกตตี้แซนด์วิชกาแฟ ขนมก็มี เฮ้ยมีไอติมมิ้นท์ว่ะของโปรด ติมมิ้นท์ของโปรด เผื่อสักวัน มาใช้บริการ ด้านขวา ร้านเสื้อผ้าผู้หญิง ด้านซ้ายร้าน เกรฟฟุตมูนอ่าในร้านนี้เสื้อผ้าวินเทจ มือสอง จากวันนั้นน่ะที่เข้าไปดูอ่ะคือบางอย่างมันใหม่มากเลยนะ มันใหม่จนแบบ หรือมันมีมือหนึ่งด้วยวะแบบดูไม่ออกอะยอมรับเลย แต่ว่าที่ชัวร์ว่าเป็นร้านมือสองเพราะว่าเจอ รองเท้าอัลเดนมือสอง ที่พื้นผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วง ก็เลยมั่นใจว่าเป็นร้านขายของมือสองแต่ถ้าไม่เจอรองเท้าคู่นั้นนี่คือจะลังเลมาก อ่ะโอเคลูกพี่เขาให้ข้ามแล้ว ร้านขายหมวกร้านขายหมวก ร้านกาแฟที่ไม่เปิด ฝั่งขวา ด้านซ้ายเป็นร้านตัดสูทชื่อซามูไรบีสโป๊ก ร้านตัดสูท อันนี้ร้านขนมญี่ปุ่น อืมร้านขนมญี่ปุ่น ไปไป ขนมกันต่อ ก็แนวคาเฟ่ ชื่อร้านฮงทากะ มะโกยะ ทากะมะโกยะถ้าอ่านไม่ผิดนะ อ่ะ ร้านเสื้อผ้า ฝั่งขวาบ้าง ร้านกระเป๋าแต่ขายแมสเต็มเลย เอาแมสมาเซล ร้านขายร่มเหรอ ขายร่มอย่างเดียวเลยวะ ร้านขายร่ม เออเก๋ดี อ่ะฝั่งซ้ายบ้าง เจอร้านขนมอีกแล้ว ร้านนี้ ซาลอนเดอ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ซาลอนเดอ เดอเดอ ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออก เอาเป็นว่าเป็นร้านขนมแล้วกัน แนวขนมญี่ปุ่นแนวคาเฟ่ adaptation นิดนึง เดินกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายมีด เฮ้ย ร้านขายมีดเหรอ เออว่ะมีดกรรไกร มีดแล่ปลา ขวามือ ร้านเสื้อผ้า ข้างร้านเสื้อผ้ามีร้านพอ ร้านพอนี่ก็น่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าที่ไทยก็มีครัวซองอร่อยนะ แต่ไม่มีคนเลย อร่อยนะไม่ชอบกันเหรอ ตรงข้ามร้านพอ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลี ไป นี่ไง มีแบบขายแบบ take away ด้วย อ๋อหรือเขารอ รอคนที่สั่งไว้มาเอามั้งเขามาวางไว้อะ ขวามือก็มีพลาซ่าเล็กๆอีก ไม่ไม่เราจะเดินตรงเราจะเดินตรง เราจะไม่ ค่อยเขว เฮ้ยมีโรงแรมด้วยไว้ซ้ายมือ Kobe พลาซ่าโฮเทลเวส เฮ้ย ด้านขวา ร้านอะไรอ่ะ อ๋อ โชคุปัง ขนมปัง ขนมปังคนต่อแถวเต็มเลย โชคุปัง ก็คือขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นนะ มันจะนุ่มๆ เหนียวๆ เนิบๆหน่อย คนต่อแถวโคตรเยอะเลย ซ้ายมือ ร้านยา โคโคคาระ ไฟ ร้านขายยา คล้ายๆมาซึโมโต้เนี่ยแหละ ด้านขวา นิยามไม่ถูกว่ะ ของจิปาถะแล้วกัน อันนี้ ขายของเก่าเหรอ ขายของเก่า น่าจะใช่ แต่ของเก่าแบบ เก่ามรดกตกทอด เสื้อผ้า ซ้ายมือ จิวเวลรี่อีกแล้ว เครื่องประดับอีกแล้ว เดินต่อไป Legal Shoe อันนี้รองเท้า ยี่ห้อ Legal โอ้ ชูแคร์ได้ด้วยนะ อืม อันนี้เสื้อผ้าร้านขายผัก ขาดไม่ได้ เซเว่นอีเลฟเว่น ต้องมี กลับมาฝั่งขวา โอ้ มีชาเขียวขาย แล้วก็เจอร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟอีกแล้ว กาแฟหอมมาก ร้าน เสื้อผ้าผู้หญิง กลับมาซ้ายมือ ของแห้งเหรอ ขายของแห้ง ปลาแห้ง ขนม สไตล์ญี่ปุ่น ไม่มีกล้วยด้วยเว้ย บานาน่าชิพ อันนี้อะไรไม่รู้ อ๋อ น่าจะร้านขนม แต่เงียบกริบเลยวะ อาจจะไม่ใช่เวลามั้งนี่บ่ายโมง ไม่แน่ใจนะ อันนี้ร้านอะไรอะ ร้านอาหารมั้ง ดูไม่ออก อันนี้ร้านอาหารเหมือนกัน ซาบา ซาบา เหมือนจะขายเกี่ยวกับ อาหารทะเล แล้วก็ร้านเสื้อผ้าผู้หญิง ฝั่งซ้ายบ้าง อ่ะมีร้านไก่ย่างชัดเจน ไก่ย่าง ไก่ย่างแน่ๆ ต่อไป โอ้ ร้านเนื้อย่างไว้อันนี้ เฮ้ยนี่น่าสนใจมากบอกเลย ร้านเนื้อย่าง ร้านเนื้อย่าง ร้านเนื้อย่างจริงจัง ต่อไป อืม คืออาหารจีนหรือเกาหลีอะดูไม่ออก เกาหลีมั้ง เอออาหารเกาหลีอาหารเกาหลี ร้านตัดผม โอเค ข้ามถนน ข้ามก่อน ข้ามก่อน ไฟเขียว ไฟเขียว กระพริบแล้ว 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 โอเค อีกยาวไกลกว่าจะสุดถนน โอ้ย เริ่มเหนื่อย ไป ลุย ขวามือ ร้านอะไรไม่รู้ เออ ร้านอะไรไม่รู้ ซ้ายมือ Convert Convert Shoe Shop เฮ้ย คนเยอะเว้ย โอ้ จัดว่าพลุกพล่าน ตามด้วย ร้านขายผัก ฝั่งขวา ร้านนวดว่ะ Doctor Strange and the Multiverse of Madness ไม่ใช่ Doctor Strange นั้น เหงาเนอะเล่นคนเดียว ร้านนวด ร้านนวด ไป ร้านขายผ้า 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 ทำไมตรงนี้มันเริ่มวังเวงแล้ววะ อันนี้ อะไรไม่รู้ อ๋อ มันเขียนว่าเอกากังไง โรงหนังเหรอ นี่โรงหนังเหรอ เอกากัง ก็โรงหนังดิ Motomachi เอกากัง โรงหนังเหรอ โรงหนังจริงเหรอ โรงหนังจริงดิ เฮ้ย โรงหนังจริงว่ะ เนี่ยมีรอบหนัง มีรอบหนังเนี่ย เนี่ย ฮิมาวาริก็คือตอนสิบครึ่ง ก็คือเรื่องนี้ เฮ้ย มันเป็นโรงหนังจริงว่ะ เดี๋ยวรอมีเวลาก่อน ค่อยมาเจาะลึก งั้นตอนนี้ก็เหมือนเอาเงินไปทิ้งอะดูไม่รู้เรื่อง ขอสักครึ่งปี ขอเก่งกว่านี้ก่อน มาต่อ ร้านร้อยเยน ร้านร้อยเยน ถัดไปก็ บีโออิง ร้านตัดผมอีกแล้ว เฮ้ย ร้านซิปโป้ว่ะ โอ้ย ซิปโป้โคตรเยอะ กูจะซื้อไปทำอะไรอะ เดินตรงต่อ ร้านขวามือนี่เป็น มันจะเกี่ยวกับเท้าฮะ อุปกรณ์เกี่ยวกับรองเท้า ซ้าย เจอธงฝรั่งเศส คาเฟ่ดูอีสชั้นสอง น่าจะเป็น ร้านกาแฟอยู่ชั้นสอง แต่ข้างในน่าจะมีขายของตกแต่งบ้านเนาะ นี่ก็ร้านตกแต่งบ้าน ข้างบนมีไดโนเสาร์ด้วย พอดีมีไดโนเสาร์ข้างบน เดี๋ยวว่าแต่ข้างบนเลยนี่ก็มีไดโนเสาร์ เนี่ย สะดุ้งได้นะเนี่ย เอาจริง ถ้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เดินต่อ ขวามือก็ร้านตกแต่งบ้านอีกแล้ว ของใช้ในบ้าน พรม เช็ดเท้า แจกัน กระติกน้ำมีหมด ด้านซ้าย ร้านรองเท้า เหมือนกูเริ่มรีบๆแล้วว่ะ เออ ละแวกนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ร้านเสื้อผ้าเด็ก หรือความเจริญมันสิ้นสุดแค่ตรงนู้นก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ ก็ร้านเสื้อผ้า เฮ้ย อันนี้ขนมปัง แต่ร้านนี้ไม่มีคนเลยฮะ ผลไม้ อืม ร้านขายดอกไม้ ข้ามถนน จะสุดเส้นแล้วว่ะ